โอ้ตัวบักเอฟเลยพี่น้อง โอเคครับผมโอ้ย วันจะสิบได้โตแล้วพี่น้อง นี่ เต็มไม้เต็มมือดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับมื้อนี้กลับมาพอครับผมคือเก่าครับพี่น้อง ช่องวิถีในป้านิสานบ้านเฮานะครับเนาะบรรจง Family ครับผม มาพอกันอีกเช่นเคยครับช่วง โอ้หกโมงแล้วพี่น้อง หกโมงแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดไอ้ใส่เบ็ดกบครับพี่น้องใส่เบ็ดกบ ไม้ไม้นี่ครับ ไม้ที่ผมมาสอน มาสอนหวกแหละครับมาสอนกระปูครับ เพราะว่าเมื่อนั้นสอนมันมีไอ้ มีลูกกบครับมีลูกกบหวกกบ กำลังเป็นขาแล้วก็กัดขาแล้วตัวซ้ำนิ้วก้อยซ้ำนิ้วมือเนี่ยแหละพี่น้องหลายหลายครับ ก็เลยว่าสิมาลองมาใส่เบิ่งเพราะว่า คิดว่ามันน่าจะมีเนาะครับเนาะ คิดว่ามันน่าจะมีครับเพราะว่ามันมีหวกแสดงว่าต้องมีแม่มันมีพอมันแน่นอนครับ ก็เลยเอาเบ็ดมาแค่ยี่สิบหลังนึงดอกพี่น้อง บ่รู้ว่าสิใส่ได้จักหลังแล้วก็คันใส่บ่เบิด แต่ผมสิไปใส่พูนครับใส่คล้องใหญ่ ข้างหลังนี่ครับ น้ำไหลเติบอยู่ สิใส่ทิมๆไว้ครับ เอามาแค่ยี่สิบหลังครับแล้วก็ เนี่ยใส่เดือนคดพี่น้อง อืมเห็นบ่บูดหรอพี่น้อง ใส่เดือนคดบ้านเฮาเนี่ยแหละครับมันจังเหนียวครับใส่เดือนคดเอ่อ ปกติเขาใส่ใส่เดือนใหญ่แต่ว่ามันหายากพี่น้องเอาใส่เดือนขดลองเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮามาลองใส่เบิ่งแล้วก็ เฮามาลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิมีกบบ่พี่น้องมันเป็นหนองกลางป่าครับผม อาจสิบ่มีข่อยมีคนมาพ่อบันไดเนาะคันเขาบ่ฮู้เขาบ่ค่อยมาดอกพี่น้อง อาจสิมีแต่พวก หาอยู่หากินคือซุ้มผมนี่แหละครับซุ้มผมซุ้มยายซุ้มนี่แหละ พอฮู้ก็ หากินประจำครับผมพี่น้องคลองนี่ โอเคครับเดี๋ยวเฮาไปใส่เบ็ดน้ำกันแล้วก็เฮากลับมาลุ้นกันตอนยาม ว่าสิถึกว่าสิได้จักแต้มพี่น้องเบ็ดมีแค่ยี่สิบตังค์ครับผม โอเคครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไอ้ ผู้นี้ผมสิใส่เบ็ดสักลงดินเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเสียบเหี้ย ใส่เดือนคด เสียบหัวนะครับพี่น้องเด้อ เสียบหัวแล้วก็เสียบท้ายครับ เสียบหัวเสียบท้าย ให้มันเป็นวงกลมแบบนี้แล้วพี่น้องเด้อเสียบหัวเสียบท้าย ครับ เสียบหัวเสียบท้ายเลยครับ อันนี้ผมใส่สองตัวเลยครับ ฉีกระเดียมมันตัวหน่อยจักหน่อย ใส่สองตัวครับแล้วก็วางไว้เลยครับ แค่นี้เองครับพี่น้อง นี่แค่นี้เองครับ โอเคครับผม เดี๋ยว เอามาลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะว่าจะมีแบบ เก็บเอฟตัวใหญ่ๆบ่พี่น้อง โอเคครับพี่น้องไปไปไปโอเคครับ โอเคครับพี่น้องเรียบร้อยครับ ใส่ไว้ ไอตอนแรกใส่ทั้งคู่ครับพี่น้องมืดๆวันนี้ผม มาใส่ทั้งพี่พี่น้อง หัวใหญ่พี่ข้างหลังกัน ห่างกันประมาณสิบเมตรนี่แหละครับขามาหน่อยนึงครับ ผมใส่เบ็ดปลาไว้ สี่หาหลังครับพี่น้อง ใส่เบ็ดปลาไว้ นี่ครับ ใส่ไว้สี่หาหลังครับพี่น้องลองมึงครับ ข้ามันมีปลาเนาะพี่น้องเนาะ มันมีปลาอยู่หรอกพี่น้องตะกี้ผมมามาเปิดกบผมก็ได้อยู่ครับ ผ่านถึกอยู่นี่พี่น้อง โอเคครับผม เบ็ดยี่สิบหลังครับทั้งกบทั้งปลาเนาะครับเนาะ เบ็ดกบประมาณสิบห้าครับเบ็ดปลาประมาณหาหลังครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอาจจะบ่ได้มีเฮียเพียนเด้อพี่น้อง เพราะว่าผม กดมาจำกัดครับ ประมาณ ยี่สิบกว่าตัวเองพี่น้องยี่สิบ ยี่สิบตัวน้อยๆครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ สิมันมามันกะทิเอ้าลุ้นกันเหรอพี่น้องมาแรง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องอีกเที่ยวหนึ่งครับผมสวัสดีกันตอนเช้าๆครับ พามายามเบ็ดกบครับพี่น้องมาลุ้นเบ็ดกบน้องกันครับ ใส่ไว้เมื่อวานเนาะครับเนาะ ใส่ไว้ประมาณสิบกว่าหลังครับพี่น้อง เกือบเกือบยี่สิบแล้วครับอีกหาหลังผมใส่เบ็ดปลาไว้หวยง่ายนี่ครับ ไปลุ้นกันบ้างนะครับเนาะ ถ้ามัน ได้ปนพี่น้อง ที่ได้ยักตัววะพี่น้องไปลุ้นกันครับ เดี๋ยวยามน้องนี่กันพี่น้อง ว่าจะมายามเมื่อคืนบ่ได้มาพี่น้อง นอนเล่นน้ำลูกซ้ายรับจ้อย <laughs> ก็เลยนอนยาวเลยพี่น้อง โอ้ยหลังแรกบ่ถึกครับพี่น้อง ว่าดึงลงน้ำ โอ้ยเฮียกับบ่เบิดครับ บ่ถึกพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ถือ นี่ก็บ่ถือครับ เงียบขี้รีอยู่พี่น้อง ว่าว่าจะมีกบบ่มีพี่น้อง บ่มีกบมากินเลยครับ อันนี้ก็บ่ถือยัง โอ้ยบ่มีหลุดเลยพี่น้อง ไม่มีดมดามดมดามเลย ไปไปลุ้นของไงกันครับ ทางนี้ก็เงียบคือกันล่ะครับพี่น้อง <coughs> สามหลังละสี่หลังละ เอ้า เฮ้ยพี่น้อง อุ้ยหลังนี้หลังนี้ถอนเบ็ดครับพี่น้อง อุ้ยถือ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 พี่น้องถือกบครับถือกบ โอ้ยถอนเบ็ดเลยพี่น้อง พูดอะ นี่พี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับ เห็นป่ะพี่น้อง โอ้แก้วครับแก้วแก้วแก้ว เก็บเลยพี่น้องแต้มแรกครับผม โอ้ตัวบักเอฟเลยพี่น้อง โอเคครับผมโอ้ย วันจะสิบได้โตแล้วพี่น้อง นี่ เต็มใหม่เต็มมือดีครับพี่น้อง โอ้ยถอนเบ็ดเลยพี่น้องมั้งครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บใส่ถุงเที่ยวจากข้าวก็ได้พี่น้องเด้อ งามๆเลยครับพี่น้อง ครบแม่ซะด้วย สุดยอด ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง โอ้ยหลังนี่ เฮียอยู่คือเก่าอยู่ครับ ครับ โอ้ย สิมีหน่อยว่ากบพี่น้อง เบิ่งครับ บรรยากาศหนองใหญ่พี่น้องหนองใหญ่กลางป่าพี่น้อง อากาศยามเช้าครับ อากาศดีครับพี่น้องตะเวนกำลังขึ้นเลย ถือตัวหนึ่งแล้วพี่น้องได้เน็ตแต้มหนึ่งแล้วครับ ใส่เบ็ดปลาไปสามหลัง มีอย่างกินมาบุนะพี่น้อง โอ้ยเฮียกับบ่เบิดพี่น้อง ได้จักตัวบ่กบอ่ะ มิสซิลีครับหลังนี่เงียบ อืม ได้เบ็ดปลาไปเกี่ยวเขาขางกันแท้พี่น้อง เขาขางคู่พี่ นี่ยังบ่เนี่ย นี่มาหูปลาไหลอีกเด้อ บ่มีหยังหรอกพี่น้อง หลุดละ โอ้ยใส่แค่ยี่สิบหลังหนึ่งดอกพี่น้องถือว่าได้รุ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เฮียบ่เบิดครับ เขามาใส่อีแอบกินเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เขามาใส่ตุ่มกินเบิดแล้วล่ะ ผมเห็นห้อยเขาใส่อยู่ครับ โชคดีอยู่ครับ ได้มาแต้มหนึ่ง <laughs> เบ็ดปลาอันนี้ก็บ่ถือดอก เงียบซีรีอยู่เฮียก็บ่เบิด โอเค เบิดไปอีกหลังหนึ่งแล้ววะพี่น้อง เออ เบ็ดปลาหลังนี้ครับพี่น้อง หมูเบ็ดเลียดอยู่พี่น้อง เห็นไหมครับ อย่างน้อยนี่เนาะ หมูเบ็ดเลียดเลยพี่น้อง โอ้ยหมูซื่อๆพี่น้องบ่อยู่ดอกครับ ไปละ เงินปลาไหลล่ะพี่น้องคิดว่าเนี่ย ดึงคักปะเนี่ย โอ้ยหกโมงแล้วพี่น้องพระตีละครั้งแล้วครับ โอเคครับพี่น้องเรียบร้อย ยามเสร็จเรียบร้อยครับผม ได้มาหนึ่งแต้มครับพี่น้อง ได้มาแต้มหนึ่งครับ ถือว่าบ่ฟ้าวครับพี่น้อง แต้มเดียว ใส่ลองมือซื้อดอกพี่น้องใส่แค่สิบกว่าหลัง พอดีหาเฮียบ่ได้น้ำแน่พี่น้อง ก็เลยใส่เบ็ดกบครับ คิดว่าหนองในๆที่ไปใส่ตอนแรก นึกว่ามันจะกินดี บ่มีอย่างกินเลยพี่น้อง ถืออยู่หนองใหญ่พี่ครับ ถือว่าโตใหญ่ครับโตใหญ่ๆเลย โอเคครับผม เสร็จสิ้นภารกิจครับพี่น้อง สำหรับคลิปใส่เบ็ดกบนะครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งอีกจักรอบก่อนครับ อุ้ยหมดดำ นี่พี่น้อง ได้มาหนึ่งแต้มครับพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้ยยังไงเลยครับ โอเคครับแก้วครับแก้ว เอาเรียบร้อยละ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับเนาะสำหรับคลิปใส่เบ็ดกบมื้อนี้เนาะครับเนาะ บรรจง Family คือเก่าครับพี่น้อง ถือว่าใส่ลองเบิ่งก็แล้วกันนะครับเนาะบ่ได้ใส่แบบ จริงจังหลายหลังบ่ได้พี่น้องใส่แค่สิบกว่าหลังนะครับเนาะ ก็ถือว่าได้ป่นเนาะครับเนาะได้ป่นใหญ่ๆนี่แหละพี่น้อง โอเคครับผมฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อบรรจง Family ครับ มักกะไลถือใจกะแชร์เด้อพี่น้องเนาะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับบรรจง Family ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสิมีหยังให้พี่น้องเบิ่งอีก สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องสุขุสุขนครับโอ้กบครับ ตัวใหญ่เลยครับ โอเคครับผมสวัสดีพี่น้องครับ